เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Clubfriday To Be Continued ตอนเธอเปลี่ยนไปกลับมาครั้งนี้ทำเอาฟินกันใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ชิดแชะแวะกองวันนี้เราก็เลยต้องขอไปเกาะติดความสนิทสนมของพระนางของเรื่องนี้กันซะหน่อย เพราะทั้งหนุ่มพุฒและหมอเจี๊ยบดูจะสนุกสนานกับการเมาส์และแกล้งกันแบบไม่มีใครยอมใคร แต่ดูแมตช์นี้แล้วคุณหมอเจี๊ยบของเราจะโดนแกล้งไปแบบเต็มๆ
ฟังเสียงว่านักแสดงคุยอะไรกันนะครับ ดันไลน์ไมค์ขึ้นไปได้ยินแต่เสียงหมอเจี๊ยบทั้งนั้นเลยนะฮะขี้โมมากครับผมหมอเรา
อะไร
อ้าว
วันนี้
เขาเรียกแล้วครับผม <laughs> ช่วยด้วย
นี่
เพื่อนผู้ชายเล่นกันฮะ
เป็นพระเอกที่เอาตีนเขี่ยนางเอกเรียกมาถ่าย ไปได้แล้วไปได้แล้ว
อุ๊ย แบบนี้คือความสนิทของเพื่อนผู้ชายสินะคะ แต่แค่นี้พุฒบอกว่ายังไม่พอ เพราะระหว่างที่หมอเจี๊ยบกำลังหลบแดดเมาส์มอยอยู่ใต้ร่ม นายพุฒจึงไม่ขอรอช้า
อ๋อตรงนู้นจะเอาร่มเหรอครับได้ครับผม
วันนี้พระเอกท่าทางอยากโดนต่อยอ่ะนวดเลยนวดนวด
เดี๋ยวพระเอกโมโห
นวดนวด นวดเลยนางเอกมาได้ไหม
เริ่มจะสับสนแล้วค่ะว่าตอนนี้ใครพระเอกใครนางเอกและท้ายสุดของวันนี้กับการถ่ายภาพหมู่ที่ดูแล้วหมอเจี๊ยบจะโดนรุมนะคะ
กล้องช้า
เดินหนีเลยอ่ะ
เขาต้องถ่ายคู่แล้ว
โอเคมาอ้าว1 2 3โอเค1 2 3โอเค
โอ้โห
ไม่เลิกเนาะไม่เลิกเนาะ
ถ่ายคู่ก่อน
ขอต่อยพระเอกทีนึงได้ไหมคะวันนี้
โดนแซวหนักแบบนี้แล้วในละครพระเอกนางเอกจะเขินหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันใน Clubfriday To Be Continued ตอนเธอเปลี่ยนไป ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลาดี 2 ทุ่มตรงทางช่อง GMM 25 ห้ามพลาดจ้า